สวัสดีค่ะวันนี้ฉันจะมาอ่านบทความภาษาอังกฤษค่ะ Urban Jungle Manti City I Over the w i n a r m m a k i n Indo Veget Sen t o r i n g n เ s s e r Back To tell, h i s i s good for p r i e n d animal and human. Sky, s k a p p e r has a habit. That for bird and bee. City can be. แดนเจอบีดโฟร์วายไลท์เดอะมินที่ฮาซัดคาพาวเวอร์ไลท์คอนสกราชั่นไซอีวินเพลสแคนโพสอะพีสฟอร์นซีชั่น City all over the <c oughs> where are uh, making i n n o v i d i sense need lesson from conservation b y o l o g y แอนแอปโรอิงเดียมทูเดอะบิวแอนไวลอมินโปรเอ็กซีบฮาร์บิตเต็ดพอลแอนไมลอนอาบีอิง ครีเอเตอร์และอีเวนต์ซับเพชเชอร์เด็กแอปลองบีดดิสเพนส์บายโรสและบิวดิ้งอาจเป็นเลนทอเดียวอีกอันหนึ่งสำหรับอีเวนต์ เรียวกิ้งคลีเวอร์เอ็ดเดิ้ลเนชั่นแนลอินเวอร์ลอนเมนชั่นไซเอนโปรแกรมในออสเตรเลียลุสแอลเด็ดโอเวอร์วันฮันเลดเดอร์คอนดิชันเอ็ดแดนเจอร์ริสสเปเชียลลิฟต์ในซิตี้ อเทาที่เบนเตห์ฮันนีเยเดอโกลิงเกรดฟรอชูโปรเทดเดมนิงสกอนเจออาบีนิงบิวบิดเบนแฮดบิวอา Politen over proud with hello bird, marshmallow and tie to cross be queen to uh, be balance without having to cross up then last who. ปูออฟคาร์เดอะมูมซิกตี้คาซีดอินเอ็ดดูเลติ้งเดอะฟีเอชชั่นออฟบีฮาวพลัสชูโปรแกรมชูเฮนเลตซิดแนนเฮอร์อันมู สลิมปิงฟูอันทูฮูมฟอร์เนชิมบินและแอนทูฮาวสิงคโปร์อีดออฟเซนเออเอสอาร์ลีเดอร์อินอัลบานลีวูดดิ้งพออีด After to integrate green room and walk into the beauty there provide habitat of beast, butterflies, kitchen and bird and not only good for wildlife. และอาคิด 4. ผู้มีชีวิตแบ่งชิ้นนิวไลท์อินดูดิ้งและวิลลอนแมนและกอดดิ้งเดมอัมมอลเนเจอร์ลอเท